พ่อก็ยังบ่ทันละเมือดอกพี่น้องเอ้ย พ่อก็ยังกุมลูกอยู่ <laughs> กุมใส่หมวกใส่หยังอยู่ เพราะว่าลมมันยังแฮงอยู่เนาะ จักมื้อใดจั่งสิหวิดพี่น้องเอ้ย พ่อก็ยังย่านครัวลูกอยู่ เมือไปก็คิดฮอดลูกอยู่บ่เฮ้ย ฮะ หรือแนวใด
เดี๋ยวแต่ว่า
ข่อยอยากเอาเมืออยู่ มากัน คันแม่นเอาเมือก็ได้ดอก มันลมบ่แฮงปานใด
เอ้า
เต้นไหวๆ อยู่ กะแป้งปีนี้มีคนกินอยู่ กะแป้ง คือเงียบเลยเนาะ
น้ำขึ้นแล้วปุ้ยเนาะ
โอ้
น้ำท่วมเว้ย มีคนหาปลา
ลูกก็พอจนบ่มีแฮงเอาแล้ว ลูกก็มีแต่
ว่าในตา
เด็ก
ขอเมียเป็นผู้ใส่ขี้ปลา เพราะว่ากับหาปลา
บ่
ไอ้ชอบเออ
หลายๆ บ่เมื่อวาน
จัก เมียผู้ใส่
เอ้ย
หนาวบ่หนาวบ่ไป บ้านมาสวน
แม่นมันหนาว
หนาว
เราคือลงได้ซะเนาะ
หนาว เมียผู้ใส่ขี้
<laughs> คิว <laughs> แนมนำ แนมนำเอ้ยเนยบ่ ฮะ
จะบืนจะไปเลย
เอา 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 ปลาลุงสิเห็นนั่นทั้งหลุมพุ่นละเนาะ เอา เอา <laughs> เอ้ย สวัสดีปลาลุงไว้ลูก สบายดีครับปลาลุง สวัสดีครับ
ไปทางไหน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> สงสัยเมื่อยเต้นเลยปลาลุงเอ้ย สวัสดีครับ ดู พูด
ห้องอย่างเดียว ดีดทั้งดีดทั้งดอง อ้อ เต้นอย่างเดียว
<laughs> บูน มันเมื่อเขาก็บ่ตื้อดอกเสื้อผ้าเขานะ ข้อยสิเอาไว้นี่ เอาแต่ชุดไอคิวเมือ เอ้ย เอ้ย <laughs> สวัสดีครับ ขาเต็งกันครับ คิวเอ้ย ดีปะลุงไวๆ ลมก็สิบ่แฮงปานใดแล้วนะ อุ้มไอคิวลงมาเนี่ย พอลมมาแฮง ใครแต่ว่ามีแสงแดดเนาะ เมื่อวานนี่เพราะว่าบ่มีแสงแดด เพราะลมเป็นถึนถึน มื้อวันที่เท่าใดเฮ้ย
ครับ
ฮะ ที่สี่บ่
ที่สี่บ่
อีก3มื้อไอคิวเต็มเดือน
อ้อ
6 เดือนพอดี
ยังเห็ดนั่น
<laughs>
ยังนั่นนี่นะ ฟู
พูด
ตุ้งตีนรุดมาเลยผม
หาลายแล้วหาลายแล้วก็จะนั่น อยากนอนอยากนอน
เอ้า
<laughs> พูด <laughs>
จับนี่ จับนี่เอ้า จับมัน
เอาเขาตะกะไว้ขึ้นแนวนี้นะ จะนอนตะกะจะบ่เตียงนอนนอนตะกะในคนก็งงแบบนี้
บ่ตะกาศเป็นสี่เหลี่ยมคืออู้แหละ
เออ
ตะกาศยา
คือนอนได้วะตะกะใหญ่บ่
ได้แล้วฉันอู้แล้ว ยังก็อู้สำคัญก็อู้
ว่าเอาได้ก็
ยังฉันอู้
พอน้องไอคิวพี่น้อง
นอนตะกร้าอย่างไปยังหน่อยไปนอนอู้
แต่เพิ่นยังน้อยเพิ่นบ่มีอู่เพิ่นนอนตะกะย่าง ลูกก็ได้
เอาตะกร้าอย่าง
ลูกก็ได้แนวคือยังนี่ได้น้องเสือก็ย่านตาย ไอคิว
อยู่ในแม่แล้วบัดนี้
เขียวจะเห็นแล้วเห็นแล้วเขียวนะกำลังปรุง
โอนโอนโอน ยัง เบิ่งแขว เบิ่งแขว
อันนี้เด้
เบิ่งแขวเบิ่งแขวเบิ่งแขว บ่เห็น
ยังใหม่เว้นดอกยังน้อย
เอ
หากระปุก้ โฟโฟโฟ
คิวคิวคิว
กุ้มลูกก็สิบ่แพ้ปะลุงเอ
เอ้
ย
้
ไอคิวเอ้ยคิวนี่เนาะ
คิว มา นี่ใส่หมวกอีกแล้วมันใส่หมวกอีกแล้ว เบิ่งฝนฝน
สงสัยอยากนอน
อยากนอนแล้วปะลุงเอ้ย ไอคิวอยากนอนแล้ว
แม่ อยากนอนแล้วไปเบิ่งดูแม่ใหญ่เห็นมานะ
อยากหลับแล้วอยากนอนแล้วคิวอยากนอนแล้วได้ เขาอู้บัดนี้ลงอู้ นอนบัดนี้ คิวคิวคิว ปาดมันยังเห็ดยังวะ
โอ้ยบ่มีแนวอันน่ะ
เขาเอิ้นหยังวะนี่
มาผ่ามาแน่ร้อย
เขาเอิ้นอิหยังนี่นะ
เด้เดินมาลงนั่นแหละ คิวอะ คิวขาย พวกขาย มันสูงไปหาว่าเราเห็น
เออ สูงโพด
<laughs> ต้องนั่งตั้งเลยเนี่ยนั่งเก้าอี้
พี่น้อง โอ้ย จะนั่งใช่แหละคำเอ้ย
มาสิปั่นให้
ฮะ
มาสิปั่นให้
จะปั่นเป็นบ่
จักแหละ
เอาไปปั่นเอา
<laughs> มันสิบ่ยุ่งบ่ <laughs> แล้วมันยุ่ง
โอ้ย มากวยปั่นมา
สังเกต
ฮะ กวยลงไป
ไอคิวเบิ่งตาบักคักเลย
คิวก็เบิ่งคักอีหลี คิวก็ โอ้ย คิวก็เบิ่งคักกะดอก
เป็นแม่ใหญ่ปั่น
เพิ่นเบิ่งคักอีหลี
เฮ้ย มันกิ๊ก
เพิ่นเบิ่ง
โอ้ย เบิ่งตัวนั้นแล้วก็เบิ่งตัวนี้
<laughs> ดูอันนี้
โอ้ เบิ่งแน่พวก
เออ
เบิ่งตัวนั้น เบิ่งตัวนี้ โอ้
เออ
เดี๋ยว
คิวเบิ่งคักอีหลี
ใส่แม่ใหญ่บ่ ใส่แม่ใหญ่บ่
โอ้ โอ้
เพิ่นเบิ่งคักอีหลี
โอ้ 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 เบิ่งแล้วก็อยากบืนนะ อยากบืนลงนะ น่ะ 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 น่ะ
เบิ่งคักอีหลีพี่น้องเอ้ย คิวเพิ่นเบิ่งคักอีหลี
จะมีค่ะ
โอ้ย ลูกเอ้ย ต่อยออกมาเฮ็ดใหม่จะเป็นหยัง
เฮ็ดอีหยังเนี่ยเฮ้ย ดึงออกมา ออกมา
นะหัน นะหัน แม่เห็นนะ นะ ข้ามไปเบิ่งด้วย
บ่แม่นแม่
ก่อน
พันน้องพากันมาแปลงอีกแล้วบาดนี้ ใช้งานบ่ได้สงสัย ใส่เพิ่นปั่นแล้วมันเบาเนาะ เพิ่นมาเปลี่ยนใหม่เลย เปลี่ยนใส่ไม้อันเก่าบาดนี้ มันสูงไปเพิ่นเลยเปลี่ยนใหม่
คนกูตื่นเด้อนางเอ้ย ตื่นแม่
พอแฮงบ่ได้ได้เลย มีแต่ตกใจกับตกใจ
ก่อนคำ ก่อนคำ
เพิ่นอยากนอนแล้วบ่าวหัวโล้นนะ หัวคือยาลายเลยเดี๋ยวนี้ ฮะ บ่คิว หัวคือบ่ลายเลยเดี๋ยวนี้ ฮะ ในหน้าผากนอนนะได้แม่ ผมมันสิป่งได้ในหน้าผากดำๆ จังหน่อย
อย่ามาแล้ว
เฮาไปตัดแต่เฮิงนั่นแหละ เฮาบ่จัก ตัดแล้วมันบ่เป็นทรงซ้ำ ปกติมันเป็นทรงอยู่กลาง เบิ่งเทิง ก็บ่ตัดนะ ปล่อยให้มันออกจังซั่นเนาะ ให้จืดเอาหลานพี่น้องเอ้ย พอไอ้คิวเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดแนวกวักผายบ่แม่ กวักผายบ่ลิ กวักผายเนาะ ลูกข้าวสวยก็เสร็จเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หมากระต่าย อีปุ้ยแน่ อีปุ้ยข้าวสวย ลูกข้าวสวยเสร็จเบิดเลยสามโต หมาห้าโตบ่ รวมเบิดน่ะหมาหกโตหรือหมาสามโตบัดนี้ ได้อยู่บ่หรือแนวใด
นั่นๆ ลิ้นนะ
มันคือต่ำแท้แม่บัดนี้
ลิ้นนะ ตีนนะ
บ่แม่นมันอยากยาวไปบ่เฮาว่าแม่ <laughs> มันเบาไปกะว่า เอาไม้มาใส่ <laughs> เพิ่นกล่อมไอคิว ไอคิวก็สิหลับ แม่ เอาแข้วเล่มเดียวเนี่ย อยากมากัดบ่าเฮา กุมเงียนๆ เงียนๆ เพิ่นสิแบบเพิ่นคันแข้วเพิ่นพี่น้องเอ้ย แข้วเพิ่นกำลังสิป่งสงสัย นางนาคกล่อมลูกพี่น้อง นางนาคกล่อมลูก นางนาคกล่อมลูก สิหลับแล้วแหละ ตาเริ่มสิหลับแล้ว
บ่ได้ตีนแล้ว
เบิ่งดูตั้งได้อยู่บ่หรือแนวใด เอ้ย คือส้นแม่ใหญ่เหมือนกันปะ อยากหลับแล้ว ลองพี่น้องเอ้ย ลอง ช่างต้องลอง ของช่างเป็นคนเฮ็ด